ระลึกนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอหรือเปล่า พ่อเอจับได้ของรัตดา
ม้วนดีๆหน่อย
47 นะครับ1 รางวัลแล้วก็อีกแล้ว1รางวัลเพราะว่าของพ่อมี2รางวัลนะครับป๊าด
ม้วนให้มันดีก่อน
พ่อผ่านเอาอธิษฐานมาเดียวได้อีหลี พอไปซื้อได้พอซี่10,000เอามากันดีๆดิกล้องไลฟ์สดที่พี่ ไว้แค่กล้องไลฟ์สด ผมมือระดามาจับต่อกับพี่เฟิร์น เลือกเอาคนละทางไหนก็ได้จับต่อเลยจับต่อเลย มาส่งที่นี่นะครับ แต่ต้องไปจับหันใส่กล้องไลฟ์สดอยู่ฝั่งนี้โอเคเดี๋ยวระดาถือไว้ก่อนใบเฟิร์นจับได้ของ ภูผาเซตบี มาภูผามามอบครับภูผา12ครับได้เบอร์12 12อยู่ข้างบนข้างบนข้างบน รัตดาได้ของหยิบของตัวเองเลยนะครับเจ๊น้ำรถตู้ซิ่ง พี่น้ำอยู่บนเวทีอยู่เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่น้ำมาจับเดี๋ยวก็จับเอาภูผาเอามอบเลยครับมองกล้องไลฟ์สดตรงนี้นะฝั่งนี้อย่าบังกล้องเด้อ กล้องไลฟ์ฝั่งนี้นะครับภูผาจับต่อเลยครับ เดี๋ยวรัตดารอพี่น้ำก่อน โอเคขอดูให้รัตดาหน่อยครับรัตดาได้เบอร์55วายุอยู่แถวๆนี้ ภูผาได้ของน้ำโค้กเซตเอ น้ำโค้กอยู่ไหนน้ำโค้ก น้ำโค้กเบอร์64เจ๊น้ำนี่รัตดาเอามาแสดงว่าเอาภูผามอบแทน
ว่าจะออกโดดเติบ
ใส่กล้องนี้นะเอามากล้องนี้ก่อน นี่ก่อนโอเคครับ
น้ำโค้กน้ำโค้ก
น้ำโค้กมายังน้ำโค้ก ใครช้าจับแทนเลยนะ ใครได้ต่อเมื่อกี้64ลูกเห็นหรือยัง64 64
น้ำโค้กไปไหนล่ะเรียกมันแม่มันไปไหนล่ะอุ้ยลูก
ใครให้รอไม่รอนะครับเดี๋ยวจับแทนเลยนะ64เห็นไหม64เห็นไหม
เอาเลยเกบูมจับแทนเลย
จับเลยเกบูมจับเลยจับแทนเลยเอาไปภูผาเกบูมจับแทนใครไม่มาจับคือจับแทนนะครับบอกไว้ก่อน115โตริน โตรินครับโตริน ซอง นั่นแหละใช่ใช่ น้ำโค้กซองโตรินนะครับ
ตอนนี้อยู่ใส่ล่ะไอ้อยู่ใส่อ่ะ
มีคนในแน่มีโตรินมาเด้อ มาจับเลยครับกับบุญรอดอาทิตย์ตัวนี้
ออกเร็วแท้
เลย ตัวนี้มาจับต่อมามอบก่อนมอบให้บูมรับแทน รับแทนให้น้องฟุ๊ก เดี๋ยวมันไม่เสร็จเป็น โอเคครับมาเลยตัวนี้จับต่อครับถังไหนก็ได้เลือกเอาสลากมี2ถังเลือกได้หมดนะครับแล้วแต่จะเลือกรางวัลค้าเขากันไปพี่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนบ้าง ตัวนี้จับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวถอยไปรอที่จุดเลยนะครับที่จุดไฟเลยจะได้มันเป็นไลฟ์สดอยู่นะครับมีไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะกลางเลยครับรอตรงกลางเลย ตัวลินได้หมายเลข45ฟุกพันลบครับ
เรียกอายเลย
45 45 45หาช่วยกัน
ก็เป็นกล่องแม่
ใครไม่มาคือจับแทนเลยนะลูกไม่รอนะเพราะว่ามีคนยืนรออยู่แล้ว ใครให้ได้เรียกก็คือไม่รอมีคนจับแทนเลยนะครับ
ผู้พันลบไปไหนอ่ะ
ฟุกพันลบ
เรียกอ้ายมาจับเนี่ย
โอเคครับ พันลบจับเองไหมหรือว่าคนอื่นจับ ไม่อยู่จับเลยหาเพื่อนจับเลยจับเลยหาคนตัวแทนจับ
แม่จับค่ะแม่แม่จับค่ะแม่จับ
มาตัวแทนจับ
แม่นั่นแหละจับเป็นผู้ใหญ่
มากูจับเองก็ได้
เออถูก
เดี๋ยวขอพันอันนี้ก่อน
ของหนูด้วยแม่ของหนูออก
เอามาเร็วๆไม่มาจับเองเด้อไม่จับแทนเด้อใครไม่มาเร็วๆมา ไหนก็ได้หนึ่งชิ้นฝั่งไหนก็ได้ยกสูงไว้ยกสูง วอโลแม่เขาก็เห็นเขียนไปแล้ว
เรามาลูก
ฟุกพันลบจับได้ของหมายเลข114อีโฟก โฟก นี่โฟกเอามามอบ โฟกเป็น gift voucher ไปติดต่อรับโซนกับน้องบอกกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่กล้องอยู่นี่ โอเคโฟกจับต่อเลย มาเร็วๆจับ โฟกจับได้เบอร์100พิมพร พิมพรทิพย์ คนเท่า
พิมพรทิพย์
พิมพรทิพย์เชิญค่ะพิมพรทิพย์
นี่จ้าพิมพ์มาเร็ว
พรทิพย์เร็วค่ะเร็วเร็ว ร้านรางวัลใหญ่ยังไม่ออกสักชิ้นเลยนะเนี่ยบอกไว้ก่อนมีรางวัลพิเศษ5รางวัลนะครับใครจับได้รางวัลพิเศษได้จับต่ออีก1รางวัลไปยืนตรงกลางไปในรูปไปเอามองกล้องนี้ในไลฟ์สดเป็นหลักฐานไว้ มองกล้องเลยนะครับมองกล้องไลฟ์สดนะตรงนี้นะ นี่โอเคค่ะน้องพิมพ์จับต่อครับ ใครได้ของใครต้องกอดกันด้วยนะเพราะว่ารักกันปีใหม่ เลือกเอาจะกอดหรือจะหอมหนึ่งอย่าง พี่พิมพรทิพย์จับมาแล้วได้หมายเลข42บูเต้เซตเอ
คุณเต้มาหอมเลย
มาเลยค่ะบูเต้จับมาลูกจับชิ้นของตัวเองมาเลยอยู่ไหนเห็นไหมเลือกมาเลยเลือกมาครับ โอเค โอ้โหกล่องใหญ่ด้วย บูเต้มาเลยครับ บูเต้มอบ
มาตรงกลางเลยไลฟ์สดนะคะ
มองกล้องลูกมองกล้องตรงกลางตรงนี้
นั่นก็คือหม้อ
โอเค บูเต้จับต่อครับเลือกเอาอุ้ยเราพิเศษไม่ออกเลยอ่ะ เอาแล้วเอา
ชะเอมแน่นอน
ไม่ต้องเปะปากไม่ต้องเปะปากติดขนตาข้างเดียวด้วย
ไลฟ์สดได้นะลูกไลฟ์สดได้นะ เดอะเบสค่ะบูเต้ได้ของเดอะเบสพี่ก๊อตมาตัวแทนก็ได้มา เนี่ยอยู่ข้างบนนะลูก ด้านหลังวายุนั่นนะข้างลำโพง โอเค ใช่ของเดอะเบสพี่ก๊อตมองกล้องลูกมองกล้องไลฟ์สดถอยหลังอีกนี่
นี่ค่ะ
พี่รอดมันก็จะบังเขา
กล่องเยอะพี่กล่องเยอะพี่
ไม่เห็น
โอ
มึงไปยืนตรงนี้
้
กล่องเยอะพี่
เลย
โอ้
มึงยืนไว้ตรงนี้โอเค
ไม่สำคัญแล้วมั้งชีวิตเนี้ย
จับต่อเลยพี่ก๊อตจับแทนเดอะเบส มีสองฝั่งเลือกเอาแต่ไม่รู้ว่ารางวัลใหญ่อยู่ฝั่งไหนแม่ก็ไม่รู้
โอลิฟ
66โอลิฟเซตซี ที่ไหน66โอ้ลังใหญ่ฟ้า
ว้าว
ลังใหญ่แต่เงินไม่เกี่ยวนะอะไรแค่ลังใหญ่นะ เดี๋ยวขออนุญาตย้ายชุดเงินก่อนนะครับ
น้องซื้อบ้าน อันนั้นได้ด็อกดาว
บ้าน ตายแล้วบ้านพร้อมหนี้สิน มหาศาล
บ้านน็อกดาวน้องซื้อให้
เอาไปมอบหน้ากล้องลูกกันเอาไปมอบหน้ากล้องเรื่องอีก้
โอ
ถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึง เชฟดูกล้องให้หน่อยมันล้นไหม
กล่องใหญ่เฉยๆอะไรแค่เล็ก
โอเคค่ะ
กูว่าหลายๆชั้นแน่
ต่อเลยโอลิฟจับค่ะที่ว่าพี่บาทเดี๋ยวรางวัลใหญ่เธอสูง มา
ๆพี่เรากับพี่บาทเนี่ยได้รางวัลใหญ่
ได้ของไม่เอื้องห้องชุดค่ะ43มา43พี่ยังเห็นไหมของตัวเองเดินจับได้เลยนะครับถ้าจำได้หยิบมาเลย เพื่อความรวดเร็วนะครับ ดูกล้องให้แม่หน่อยมันล้นไหม
ไม่ค่ะแม่
ถอยหลังเลยครับเดี๋ยวมองกล้องนี้นะแม่ มองที่นี่นะครับตรงนี้โอเคพี่เอกจับต่อเลยครับ
มันมืดเกินไปไหม
ยังไม่ออกสักซองเลยจ้ารางวัลใหญ่ ไม่รู้ขนาดคนทำยังไม่เห็นเลยว่าอยู่ตรงไหน คุณน้ามาคุมไลฟ์สดให้หน่อยมา ดูกล้องไลฟ์สดให้หน่อย
ส่องแม่ต้องสกลังเขียว
36เจกับพี่ชายค่ะ พี่เอี้ยงค่ะ36เจ
ยังออกดอก
สวัสดี
กล้องไหนลูกเลือกเลยตรงไหน
185 ท่านนะครับ
ซองใช่ไหมฝั่งไหนดึงมาเลยลูก ว้าวเอามอบหน้ากล้องฝั่งนี้ครับมองกล้องเลย
โอเค
เจมาพี่ชายจับต่อครับ
โอ้เอ๋เอา
ใครวะ83บิ๊กเซตบี บิ๊กบีบิ๊กบี บิ๊กบีโอ้ที่เงี้ยไหนรับกันดีเอามองกล้องกันลูกเอามองกล้องกอดกันก่อนปีใหม่ต้องรักกันก่อนก่อนหรือยังกอดก่อนก่อน บิ๊กเซตบีจับมาแล้วได้ หมายเลขใครวะ
ต้นตาล
101ต้นตาล
เป็น
ต้นตาลต้นตาลนี่
ลิปสติก
ลิปสติกของไอ้นี่
นั่นของดีอ
นี่ของดีออ แล้วก็มีอะไรอยู่ข้างในอีกก็ไม่รู้มาต้นตาลมามอบ มองกล้องนี้ มองกล้องนี้นี่กล้องไลฟ์สดอยู่นี่ พร้อมกับเงินรางวัลทั้งในเท่าไหร่ 3,000 ต้องเปิดเองเอาต้นตาลจับ
อันไหนก็ได้ค่ะคุณพี่ บุญรอด
เดี๋ยว
บุญรอดชัวร์
ต้นตาลจับมาแล้ว ของพี่จินตลาครับหอมแก้มด้วย พี่จินตลาค่ะเชิญพี่จินค่ะ100 110 110 สองพี่จินค่ะพี่จินมายัง ครับ
ไปใส่ชุดก่อน
เอาแม่ไม่ยังเรียกให้หน่อยเรียกให้หน่อยเรียกให้หน่อย แม่จินมาแล้วมาแล้วแม่จินตลาค่ะมาแล้วจ้า
อ่า อ่า บาเดนิซาบา
มาแล้วค่ะเอาเยี่ยมมาก เชิญเลยค่ะ เยี่ยมวันนี้รางวัลใหญ่เดินได้บังเปลี่ยนเลย มาพี่จินมอบก่อนมอบให้ต้นตาลก่อนเข้ามาเลยครับ เข้ามาเลย เข้ามามอบก่อน มองกล้องนี้ค่ะมองกล้องนี้ มองกล้องนี้ค่ะ มองกล้องนี้โอเคมอบให้ต้นตาลก่อน พี่จินมาจับรางวัลค่ะ ตรงนี้ค่ะตรงนี้โอเค เอาเยี่ยจับมาเนี่ยเจ้าคนคิ้วจะแล้วมาจับมาเนี่ย
แม่มาจาก
เอาสีไหนเลือกเอา ดาดา จับออกมาแล้วดา ผลงานเพลงที่พี่ซื้อมา รางวัลพิเศษพี่ท็อป500 บาทค่ะ เอาสองหน่อย ข้างกระจก พี่จินจับต่ออีกหนึ่งครั้งค่ะจับต่อได้อีกหนึ่งรางวัล ได้รางวัลใหญ่ไปแล้วหนึ่งซอง จับได้อีกใช่ได้ไปรางวัลพิเศษก็ได้จับต่ออีก
เห็นไหมเห็นไหม
อยู่ข้างกระจกข้างกระจก
ข้างไหนก็ได้อ่ะ
ซองอยู่ข้างกระจก
ซองสีขาวอ่ะ
จับ พี่ท็อปมามอบเลยครับได้รางวัลพิเศษจากพี่ท็อปด้วยแล้วก็ได้ของขวัญจาก
อร่อย
อาบอยครับ48พี่ท็อปมอบเลยครับรางวัลพิเศษ500 บาทนะครับพี่จินตรามองกล้องนี้นะครับพี่จินอันนี้กล้องไลฟ์สดอยู่นี่นะครับ
พี่ท็อปเหยียบมาฝั่งนี้นิดนึงครับ
พี่ท็อปเลื่อนอีกนิดนึง
เรื่องทางนี้โอเค
มา
จับกับเขาเลย
เอาบอยมอบต่อเลยครับเอาบอยมอบต่อเลยอีกหนึ่งชิ้นนะครับรับจากเอาบอยอีกหนึ่งชิ้นนะครับ พี่จีนรับอีกหนึ่งกล่องครับ เอาบอยจับต่อครับ เอาบอยได้ ของเกบูมโอ้รถออกแล้ว รถมา ไปขายตอนมีน้ำแล้วอย่างไรอยู่เนอะ มันมีจิตขอพรน้ำปูได้ยี่เพิ่งเลยนะมาบ้าง เคบูมจับมาหนึ่งรางวัล เกือบพี่ตอง อัธนากร39ได้สอง อัพออกแล้วค่ะ39อัพจับต่อครับ อัพจับต่อเลย รับรางวัล เลยเนาะ ไม่แก่ เซตเอ เต้ยปาเต้ย ปาเต้ยปาเต้ยเซตเอ มันอยู่ไหมอ่ะ ปาเต้ยมอบให้อัพค่ะจับเลยชิ้นไหนของตัวเอง18 18 18เห็นไหม หมายเลข18ทุกคนช่วยดูหน่อยครับ18 18เห็นไหม นี่มองกล้องก่อนมองกล้อง
โอเค
หอมได้หนึ่งครั้งค่ะเลือกเลย อีรอนมันก็แกล้งเขาเนาะมึงอยู่ห้องนักร้านเลยไหมล่ะ ของน้องแสงค่ะ โอ้ยเอต่อเอเลยนะนี่แสง มอบปาเต้ยเมื่อกี้ไวเชอร์ปาน111แสงมอบเลยลูกไป เอามองกล้องลูกมองกล้อง แสงจับต่อค่ะ
ว้าย โยนทำไม
จับเลย แอนนาพีชยา
ว้า
นี่ตรงนี้ลูก
ถุงมูจินะครับมูจิ
เนี่ย ตรงนี้เลยใกล้ๆใช่โมจิโมจิ มองกล้องเลยนะคะ
โอเค
จับต่อเลยครับ แอนนาจับต่อค่ะ รางวัลใหญ่เพิ่งออกรางวัลเดียวเองอ่ะ ได้เลยสองฝั่งครับเลือกเอาค่ะเจ้าเขียวหรือชมพู วันใหม่ค่ะพ่อแม่แอนนาค่ะ
ไป
วันใหม่ค่ะวันใหม่
โควิด
นับ1 ถึง 3ไม่มาจะจับแทนนะคะ วันใหม่นับ1ค่ะหาให้หน่อยลูก103 102
ไม่อะ
102 102
แปลว่าไม่ได้ใส่เสื้อ
102ค่ะ102เห็นไหมเอามาเลือกเลยลูกกล่องไหนของตัวเอง102
ออกไวแท้
เดี๋ยวข้าอยู่ขอโทษค่ะ
อ๋อ มอบเลยค่ะมองกล้องก่อนมองกล้องนี้ด้วยมองกล้องเลยไว้กล้องไว้สุด
แม่มันมานะจับมันมานะ
วันใหม่จับเลยค่ะ เขียวหรือเหลืองก็เขียวเหลือง
แม่จับมันมานะ
เลือกเอานะคะ
แม่จับมันมานะ
สาธุเด้อมันใหญ่ขอดไปสุดท้ายเด้อ
ยี่บ้าจะมักได้ต้นเมีย
108ของพ่อเปียสอง
ว้าว รางวัลใหญ่ออกแล้ว
พี่บีเชิญมอบหน่อย 2,000 จานค่ะได้จาน
ว้าว
2,000 บาท
ว้าว
กูว่าแล้วพี่บ้ามันตั้งได้ยี่หลี
รางวัลใหญ่ออกแล้วครับ 2,000 บาทของพ่อเปีย
โอ้ พี่ปีเชิญค่ะนี่นี่ลูกนี่นี่ไปนี่ไปกันอะไรไปนั่นนั่นละจานนะลูก
รางวัลใหญ่ออกไวมาก
มันเลือกแมนนี่ดีเนาะซ้ายหรือขวามันเลือกฝั่งซ้ายโอ้
2,000
มองกล้องไหลสดเลยค่ะฝั่งนี้นี่กล้องนี้กล้องนี้กับคุณนัทฝั่งคุณนัท พี่ฟิล์มจับแทนเขาเปียค่ะมา
เออ
เออพ่อเงินเด็กเนี่ยเนาะ พี่ฟิล์มค่ะ ใครอ่ะ อูชลดา72ค่ะ อูชลดานับ1อูชลดานับ2มาให้หน่อยลูก72ไม่มาจะจับแทนนะคะใครไม่มาจับแทนเลย72เอาป้ายพี่โมออก อันนี้ของพ่อเปียนะครับหมูพ่อเปียมองกล้องขอบคุณนัทเลยนะครับฝั่งนี้เลยเป็นหลักฐานไว้ไลฟ์สดอยู่นะคะ
โอเค คร
โอัจับค่ะ
บ
พี่บาทเองก็ดีเนาะ ไม่ได้แยกไปสองทางเหมือนเดิมเดี๋ยวล้วง มันให้มีคนให้มีตัวเลือก มาร์คพานุพงศ์เบอร์8ค่ะนี่ มาร์ค โอเค มองที่กล้องเลยนะครับทุกคนมองกล้องเลยนะถอยไปอีกลูกถอยไปตรงเฟรมไป
โอเค
โอเค มาร์คจับต่อเลย จับออกมาแล้วได้หมายเลข85จันเจ้า ไม่ใช่พูดผิด มาร์คได้มาร์คพูดผิดมาร์คได้มาร์ค เจ้ามาร์ค
เจ้ามาร์คเจ้ามาร์ค
85เจ้ามาร์คมาร์คส่งมาร์คพูดผิดมาร์คส่งมาร์ค85ตกใจ มาร์คส่งมาร์คนะครับ โคราชส่งโคราชนะคะจับต่อเลยค่ะ เลือกเอาลูก เลือกเอามีให้เลือกตัวเลือกสองฝั่งเหมือนให้ทองคำ เหมือนไหกาชาติ นะโดม33ค่ะมอบไปเจ้ามา ไปเลยลูกไปเลย33ใครจำได้ของตัวเอง
เป็นคนอีกผู้ได้คุกแค่
33แต่ปั๊ม4อยู่ฝั่งนั้นหรือเปล่า เย่โอ้บอกสีออกเลยโอเคยืนจุดนั้นนะครับทุกคนมองกล้องเลยนะครับ
ไม่อยากอู
ยืนที่จุดนั้นนะโอเคครับมาณดงจับต่อครับณดงจับต่อได้หมายเลข82ปลายฟ้า
ผ้าห่มค่ะ
เอาซองไปเก็บเอาติดกับรถโอเค ปลายฟ้ามอบไปมอบตรงจุดไฟเลยค่ะตรงจุดไฟครับพี่
คุณนัทจับอะไร
มุกกันไหน
เอ้ย คุณนัทไปยัง
ปลายฟ้าจับต่อเลยค่ะหรือเขียวหรือชมพูเลือกเลย
ตายเดี๋ยวเขาต้องแบ่งเงินรางวัลแน่เลย
สมัยมันผ่านทางไปฟ้องแต่นะ77มินนี่เซนซีมอบให้ปลายฟ้าค่ะ หมายเลข77จำได้ไหมของตัวเอง
ผัวเมีย
เอาถอยหลังลูกถอยหลัง
51ได้ไหม
ผัวกับเมีย
มินนี่จับต่อค่ะ
หนามะงามดิ
จับเลยลูกเขียวเรื่อยๆโอ้เขียวเร็วชมพู ป้า พี่บ่าได้เงินเดือสู22พ่อน้อยบุญมา เจ้ามอบ แม่กับลูกมอบให้กันนะคะจับแทนพ่อน้อยค่ะ ซาเดอร์ในฟองใหญ่ๆในเม็ดบานจับแทน
พี่วีแต่งตัวอย่างตัว
โด่งวัชรพงศ์ค่ะ116ให้พ่อน้อย พี่โด่งค่ะอยู่ไหม โด่งนับหนึ่ง โด่งวัชรพงศ์นับสอง โด่งวัชรพงศ์นับสามจับเลย
ของโด่งเป็น gift voucher
เป็น gift voucher อันนี้ให้พ่อน้อยนะ นี่แหละตัวแทน
คนไหน
พี่น้อยพี่น้อย
อ่ะ
น้อยบุญมามอบตัวแทนมอบ
มอบเป็น
จันเจ้าเอาจับแบบนี้
gift voucher
ถึงแล้ว เป็น gift voucher ซอง
ตุงยางตุงยาง
เลือกเอาหนึ่งอย่าง เอาจับไปเร็วลูก ไปเรียงไหน 11 โมง
ข้างในอาจจะเป็นเงินสด 1,000ก็ได้
ฟิล์มรัฐภูมิ67ค่ะ ฟิล์มรัฐภูมิดูไว้หน่อย
กองใหญ่สีเหลือง
นั่นแหละ 65 66แค่นั้นแหละแต่65
กองใหญ่สีเหลืองพี่โดง
กล่องไหนอ่ะกล่องเหลืองหรอ
กองเหลืองกองใหญ่
ฟิล์มอยู่ไหมฟิล์มรัฐภูมิ มาเร็ว
62ต้น
ฟิล์มรัฐภูมิมามอบรางวัลจับต่อกล่องเหลืองเหรอแม่ไม่อย่างก็บัตรเนี่ย คนกินบอก
ไมโครเวฟ
<laughs> ก็แตงโมได้ดิ ไอฟิล์มอยู่ไหนอ่ะ
เตาค่ะ ฉันว่าเตา
เอามาเร็วมามอบแป๊บเดียว
มึงยัง
มามอบรางวัลแล้วจับต่อเลยครับ
มันกินพอดีแล้ว
ฉันยิ้วเข่า มอบเลยมอบแล้วจับต่อ มองที่กล้องไปโด่งยก หนักมาก นี่ขยับไปนิดนึง ไปโอเค พิมพ์จับ
วันนี้สั่ง
มาเรียนแล้วแบบ
เปิดแปลก
เลือกเอาเลยครับ
เด้งแบง
24ของพีทครับพีท24
วาย
24ได้อีกประมาณ3รางวัล3คนเอาพีทจับต่อเลย
ได้ของกูซะเนาะ
พี่เพวาครับพี่เพวา
นี่นะเงินยังนะ
พี่เพวากาฬสินธุ์ค่ะ68แซงซองสีขาว มีคนจับแทนไหมครับ
นี่ปอบ
เพิ่งแต่งตัวอยู่ มาจันเจ้าจับ เดี๋ยวมันใหญ่เหรอเนาะ
ปิด
ฟิล์มออนอุมาวดีค่ะ
ว้าว
ออนอุมาวดีมอบพี่เพวาค่ะ
อะไรแม่แม่เจ้า
ที่ใส่หลัง
ลำโพงน่ะ
ของฟิล์มออนอยู่ไหนรางวัลไหนอ่ะ
นั่นเองแม่อยู่ลำโพง
หมายเลข 84 84ค่ะ อ๋อหยิบให้หน่อยหยิบให้หน่อย
คุณนั้นมากี่วันครับ มากี่วัน
มา2 วันครับ
โอเค
เดี๋ยวก็กลับแล้วพรุ่งนี้เช้า
ของพี่แพรวานะคะ ถือไว้ได้ตัวแทน เอา
โอเค
ออนอูนจับต่อค่ะ เอามา ไม่เกินได้ไม่บาท ของน้องภูมิเลยน้องภูมิมอบ
ลงภู
71ลูกน้องภูมิ นี่อยู่นี่พระเอกฉันอยู่นี่ เขาจำได้นี่ ไปนอนกับยายฟิล์มก่อนรักกันกับยายฟิล์มก่อน น้องภูมิจกลูกเอาถังไหน เอาเขียวโอ้ เห็นไหมกูบอกแล้วได้ของพี่ท็อปนรากร ตามมา113ซองของพี่ท็อปครับมาเลยทีนี้เนสซองอยู่นี่
จบ หักสลาย
มา
อ๋อ
เนี่ย พี่น้อง
หลาน
อนุทำไมพี่ลูกภูมิถอยอีกนิดนึง
ลูกยายไหมแม่ลูกยายแม่ครัวแม่
ซองใหญ่ออกมาแล้วหนึ่งซองแล้วครับ เย
แม่ครัวแม่แม่ไหมแม่
้เห็นไหม ผมมาเดี๋ยวว่า เนี่ย113นะครับ
จบ
113ออกไปแล้วหนึ่งซอง
ชอบหนัง
อยู่ไหมพี่ท็อปมายัง เดี๋ยวจะลุ้นอีกหนึ่งรางวัลนะครับ
ไปแม่กับแก้ม
มา น้องภูเป็นคนได้ของบอสนรา มามอบเลยครับ มอบที่หน้ากล้องเลยนะครับ วันนี้มองกล้องฝั่งนี้นะครับ นี่กล้องนี้ยิ้ม ผู้โชคดีนะฮะ ลูกแม่คั่ว เอาพี่ท็อปจับต่อหนึ่งรางวัลครับ
ป๊าป๊าน่ารักมาก
พี่ท็อปนราได้ของใครเอ่ยโอ้วัชระ โอ้วัชระมามอบให้พี่ท็อปนรากรพี่โบ โอ้ยไอ้เนี้ยเกี่ยวกันเลยกับกันนี่เนาะ ซองอีกแล้ว มาไอ้โบ เอาเครื่องเดียวเท่านั้นละ อันนี้ซองนะครับเป็นซอง เอาไอ้โบเอามองกล้องนี้นะครับ มองกล้อง